เอออืมครับ สวัสดีครับมาร์คภาคินนะครับ รับบทเป็นไนท์นะครับ
สวัสดีค่ะ Namtan ทิพย์นารีนะคะ รับบทเป็นพอใจค่ะ
สวัสดีครับ จิมมี่จิตรพลรับบทเป็นหมอกครับ
สวัสดีครับซีครับรับบทเป็นเดย์ครับ
สวัสดีครับโอมจีนะครับรับบทเป็นออกัสครับผม
สวัสดีค่ะฟิล์มรัชนันนะคะรับบทเป็นจีค่ะ
ครั้งที่แล้วเราเจอกันที่งาน Last Twilight Final EP
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ไหม
ประมาณ 2 เดือนแล้วเนาะ
สองเดือนได้แล้ว
สองเดือนเหรอ ผมจำเป็นวันเลยครับ
หุย
อู้
กี่วัน
ได้แล้ว
64 วันครับ
โอ้โห นับวันรอเลยเหรอ
ใช่ครับวัน
ของผม ผมมาจำเป็นวันเวลาชั่วโมงนาที
วินาที
วินาทีไม่เก่งเกิน
คิดว่าจะเก่ง เออ
เอ้า
เอ้า
ก็พูดอ่ะ 64 วัน
อ่ะฮะ
ใช่
9 ชั่วโมง 42 นาที 54 วินาที
จริงปะ
ไม่จริงอ่ะ พูดไปเลย บ้าใครจะไปจำได้ขนาดเวลาไม่ต้องทำอะไรเลยมั้งนั่งจำแต่วัน อ่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตแรกของพวกเราละกันที่แบบเป็นรวม
ใช่ Live on Stage
Twilight เนาะ
ใช่
ก็เกิดขึ้นไม่ได้เลย เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนตรงนี้นะครับ ที่เอ่อสนับสนุนพวกเราให้พวกเราได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองในซีรีส์แบบนี้
ค่ะ
ครับเอ่อตบมือให้ตัวเองสักทีหนึ่งครับ
ขอเสียงให้ด้วยหน่อยครับ
มากเลย
แปดอยู่เซฟแปดอยู่
ยังไงคะน้องโอมเต้นไหม
ฟิล์ม จังหวะนี้ไม่ต้อง save แล้วหนู
เออ
น้องน้องนี่ ของจริงของจริง
มันฝนตกเอาโอเค test หน่อย
เออจริงเหรอเยอะมากเลย
ฟิล์ขึ้นเวทีมาแล้วกี่ครั้ง
ฟิล์มครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะครั้งแรกตอนขั้นทูแต่ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้คนเยอะมาก
อ่า
มา
มากมาก
น้องโอม น้องโอม น้องโอมครั้งแรก
นึกว่าจะลืมกันละ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเมื่อกี้คือจริงๆ น้องโอมกับพี่เนี่ย ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกเหมือนกันเลยนะ
หรอ แต่อายุงานต่างกันมากนะ
อะไร
พูดจริงแม่หนูอย่าว่าแม่หนูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เห็นไหมซีลูกแม่ เดี๋ยวเถอะ
อายุงานเยอะกว่าพวกเราอีกนะ
พี่ Namtan ว่าไงคนอื่นเรียกแม่หมดแล้วเนี่ย
เอ้ยโอมไม่เป็นไร คือถือว่าแบบเขาเคารพไง
อ่า
อะยังไงยังไงตื่นเต้นไหมครั้งแรก
อ่ะเป็นไงบ้าง
เพราะว่าก็เพิ่งเป็นดารามาได้ไม่นานเนาะ
มันฟังแล้วมันดูขิงๆนะไม่รู้แบบอารมณ์แบบเพิ่งเป็นดาราได้ไม่นานก็มาแบบนี้แล้ว
เออ อ่ะ
ดาราหน้าใหม่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะในฐานะถามเพิ่งเป็นถ้าเรียกว่าตัวเองเป็นดาราได้ไม่นาน รู้สึกยังไงกับการเป็นดารา
ครับคำถามยากอะไรพี่ Mark
ไม่ยากก็ตอบความเป็นตัวเองเลย
ก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขของทุกคนนะครับ
อ่ะ อันนี้ถูกนะ อันนี้ถูก ดาราตอบงี้เลยจริงเคยได้ยิน
เออฮะ
อืม
น่ารัก น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ครับ
อ่า
เออ
เอางี้ดีกว่า พูดถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับผม
New Dawn คืออะไรคะ ให้จิมมี่ซีเล่าดีกว่า
เออ
ซีเล่าดีกว่า
มันเป็นเขาเรียกว่าแสงใหม่ละกันคือได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือ
เล่าเลย
Last Twilight อะซีรีส์มันจบไปแล้ว
อันนี้เดี๋ยวนะเหมือนขึ้นมาจากทะเลเลยอะลูกเหงื่อแตก
อันนี้คือ อันนี้อันนี้เขาเปิดแอร์ใช่ไหม
เบิร์ดอยู่
เปิดใช่ไหม
รบกวน backstage เล่นเล็กแอร์ให้หน่อยครับ
คนมันฮอตอะ
อ๋อ
you know คนฮอตโอเค
คนฮอต
เป็นแสงใหม่ละกันคือได้กลับมาย้อนรอยซีรีส์อ่า
แสงใหม่ค่ะ